ไอ้แค่ว่าขับรถ เบียดหรือปาดกันไปปาดกันมาเนี่ยแล้วฝั่งหนึ่งกดแตรปั๊บเท่านั้นแหละคุณผู้ชมถึงขั้นจะฆ่ากันตายเลยนะฮะลองดูตรงจุดเกิดเหตุคือนี่รถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์จอดเถียงกันอยู่เพราะเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปปาดตรงบริเวณด้านหน้าเขาเก๋งก็เลยกดบีบแตรยาว แล้วก็มาจอดขวางกันเลยแล้วก็คุยกันอยู่บริเวณริมถนนคันคลองชลประทาน ในตัวเมืองนะฮะ คนขี่ฮาร์เลย์ถอดหมวกกันน็อกแล้วก็เดินวนไปรอบๆรถเก๋ง เหมือนดูอะไรกันบางอย่างแล้วหลังจากนั้นมีปากเสียงคราวนี้ซัดกันนัวเลย มุมกล้องหน้ารถอีกมุมหนึ่งที่อมรินทร์ทีวีได้มานะฮะนี่จังหวะนี้ คือ หลังจากนั้นต่อยกันเสร็จปั๊บ คนขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ หลังจากแทงเขาแล้วด้วยนะ ก็เดินขึ้นมาแล้วก็คร่อมมอเตอร์ไซค์ตัวเองแล้วก็ขี่ไปเลย แล้วก็ทิ้งร่างคนขับเก๋งเลือดโชกเลยนะครับถูกแทงคอนอนอยู่ริมถนน แต่ถ้าดูจากกล้องตัวคลิปที่ต่อยกันเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าเอาจริงๆนะนี่คือคนเจ็บคนขับเก๋งกางเกงสีน้ำตาลเสื้อสีน้ำเงินตอนช่วงจังหวะที่เห็นว่าเขาต่อยกดลงพื้นเนี่ยจังหวะเนี้ย ลักษณะคือคนขับเก๋ง อยู่ข้างบนแล้วสาวหมัดไม่ยั้งใส่หน้าของฮาเล่แล้วฮาเล่สู้ไม่ไหวก็เลยชักมีดแทง นี่คือเราอธิบายตามคลิปกล้องหน้ารถชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเลยนะฮะคุณผู้ชม หลังจากขี่มอเตอร์ไซค์หนีตอนช่วงประมาณบ่ายสอง นายพลกฤษหรือนายเจคนขี่ฮาเล่เดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจ ลองฟังคำอธิบายเขาดูเขาก็ยอมรับตรงๆขับปาดหน้ากันแล้วได้ยินเสียงแตรยาวๆเลยเนี่ย ใจมันเต้นแรง มันอ่อนไหวต่อเสียงแตรก็เลยจอดรถลงไปชกต่อยผมสู้เขาไม่ไหวผมก็เลยแทงคอมันซะเลยผมป้องกันตัว
ในตามคลิปนะผมก็ถูกทำร้ายครับ
ค่ะ เรามีเรื่องอะไรกับเขามาหรือเปล่ารู้จักกันไหม
ไม่รู้จักครับ
มันเป็นยังไงคะเขาบีบแตรใส่เราหรือว่ายังไงคะ
ครับ
บีบแตรแล้วยังไงต่อคะหลังจากนั้นค่ะ
ก็ตามในคลิปนะครับ ผมล้มแล้วผมโดนถูกซ้ำครับผมก็เลย หลังจากที่ถูกแทงครับ
อืม
ต้องรับ
ยอมรับผิด
ครับผมในสิ่งที่ผมได้ทำไป
ค่ะมีดนี่เป็นมีดอะไรคะที่เราไปพกติดตัวประจำหรือมีดทำครัวมีดอะไร
มันคือมีดทำครัวครับ
เป็นมีดพับนะฮะที่พกติดตัวเป็นประจำคือ
ค่ะ เอาพกทำไมอ่ะ
ในเจก็เป็นคนก็ยอมรับตรงๆแล้วก็เข้ามามอบตัวกับตำรวจที่ตอนแรกเนี่ยเห็นขี่หนีไปสุดท้ายน่าจะไปตั้งหลักได้แล้วก็เข้ามามอบตัวตอนบ่าย
ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วจุดที่โดนแทงเข้าไปอ่ะคือตรงคอนะคะคนเจ็บยังรักษาตัวอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมแม่ กับแฟนสาวมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะตอนนี้ไม่ได้เสียชีวิตแต่ไม่รู้ว่าหลังจากที่รักษาตัวเสร็จจากโรงพยาบาลแล้วอาการหลังจากนี้จะเป็นยังไงเพราะแฟนสาวให้ข้อมูลกับเราว่าหมอบอกว่ามีโอกาสเป็นอัมพาตครึ่งซีกขวา แล้วจุดที่โดนแทงอะค่ะมันถูกแทงตรงเส้นประสาทมันอยู่ใกล้กับหัวไหล่ซ้ายซึ่งเส้นประสาทมันก็สำคัญเนาะมันสามารถต่อไปยังกระดูกสันหลังแล้วก็ท่อนขาส่วนอื่นได้ตอนนี้ยังอยู่ในห้องปลอดเชื้ออยู่เลยค่ะทีนี้พอเขาเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนนั้นจริงๆเขาไปตามเรื่องกันตั้งแต่เมื่อวานนะ
ครับ
แฟนคนเจ็บบอกว่าอยากจะเจอกับผู้ก่อเหตุเพื่อพูดคุยแต่เหมือนรู้สึกว่าไม่ได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรมเลยต้องให้ฝั่งคนเจ็บมานั่งรอครอบครัวคนเจ็บมานั่งรอถึง2 ทุ่ม พอรอเสร็จแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวนัดหมายใหม่นะ8 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นก็ต้องมากันใหม่อีกจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยทำไมไม่ให้เจอกับทางฝั่งผู้ก่อเหตุหรือให้มีการพูดคุยกันเพราะว่าถ้าเจออยากจะถามเขารถทุกคันมันมีแตร แตรมันมีไว้ส่งเสียงเพื่อเตือนสติกันแล้วถ้าไม่พอใจการบีบแตรคุณก็ไม่ต้องขับรถแต่แรกสิเพราะรถทุกคันมันมีแตรติดออกมาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งที่คุณอ้างว่าป้องกันตัวมันเรียกแบบนี้ไม่ได้เพราะคุณแทงทีเผลอลองฟังค่ะ
หมอที่ผ่าตัดได้มาพูดคุยบอกว่าให้ทำใจ เพราะว่าเขาจะเป็นอัมพาตครึ่งซีก คุณหมอบอกว่าจุดสำคัญโดนอยู่แล้วคือเส้นประสาทแล้วก็โดน ข้อกระดูกตรงนี้ด้วยค่ะกระดูกสันหลัง ทับเส้น ถ้าข้อหาแจ้งว่าทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาทการชกต่อยถึงเนื้อถึงตัวอันนี้เรียกว่าการทะเลาะวิวาทแต่อันเนี้ยตอนที่มีการต่อสู้อะตอนที่เขากำลังต่อสู้กันสองคนคุณน่าจะสวนแต่ตอนนั้นขึ้นมาแต่คุณมาสวนเขาตอนที่เผลออันนี้มันเจตนาแล้วจะบอกว่าป้องกันตัวมันไม่ใช่ เดินทางมามอบตัวได้ทำไมไม่รอมาเจอไม่รอคุยไม่รอ
แม่ของผู้บาดเจ็บเล่าเพิ่มเติมอะค่ะเมื่อวานเป็นวันเกิดลูกชาย
อืม โอ้โฮ
แล้วตอนนั้นน่ะคนที่บ้านน่ะเขาก็เหมือนคล้ายๆกับกำลังทำพิธี ทำบุญบ้านในช่วงปีใหม่ไหว้ศาลไหว้อะไรกันอยู่กะว่าเนี่ยพอเสร็จพิธีใช่ไหมคะก็จะโทรไป happy birthday ลูกชายกลายเป็นปลายสายโทรมาแจ้งว่าลูกชายโดนแทงอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ อืม โอ้วันเกิด
ครอบครัวตกใจกันหมดเลย
โอ๊ยอ้าว ก็เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้อง รอดูว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงนะครับคุณผู้ชมเพราะอย่างน้อยที่สุด นายเจคนก่อเหตุที่ขี่ฮาร์เลย์ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อย เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณแม่ด้วยนะฮะ